ข้องอข้อต่อแล้วก็บล็อก
ให้สูงขึ้นนะครับผมเนาะใช่ไหม
ครับ
นะคะ
โอเคนะครับผม
ให้ไม่ต้องกดมันอ่ะ
ไป
ไม่ต้องกดเลย
ลุยกันเลยนะยามบ่าย
อ๋อไม่กดจะเปิดได้ไงไม่กดเหรอ
ต้อง
ล่าสุด FC
ยอมให้ทานอย่างนี้
โอ้
เราจะมาช่วยกันทำชั้นวางทีวีเนาะ
เลย
โอ้ติดพุงไว้โอ้ย
ครับผม
ก็สามหนุ่มนะก็จะทำชั้นวางทีวีเสริมไม้เข้าไปนะ
รู้ได้เบาเด้
อะไรอ่ะ
เอาออกเลย
ไอ้ตัวผมก็
ฮะ
กันตรงนั้น
มาเอาวัดเลย วางแปะลงเลย
อ๋อ นี่
ลองอยู่บนให้ปุ่นตรงอยู่บน
หัน ลงหันลง
เนี่ยเนาะ
กระมุดอ่ะ
เนี่ย
นี่เนาะยิงน็อตใส่นี่เนาะ
เออไปคนนี้
ผมพัน ให้มาเคยดู
เอาเนาะ
เพราะว่าของมันเลย ไม่ก็ได้ ไอ้นู่นที่
ไอ้นี่ก่อน
ดีเลย ทำเนาะ พ่ออยากได้ทีวีแต่ก่อนซื้อให้ มันตัวเก่า ว่าวันไหนเนาะจะได้จอแบน นี่คือยุคโลกโมได้กี่เนาะ
ทำไปเนาะ อ่าทำไปเนาะ
เท่าสองเท่านั่งเฝ้าปืนกลเฮ็ดหยังกันล่ะหั่น เคยได้ยินอยู่บ่
ใช่ไปเป็นบ่ฮะ ตามตา
ไอ้ช่วงเราจะสร้างสงสัยบางเราเริ่มตั้งครับเลย
จะบู
นาน
เท่าสองเท่า
ไป
เนี่ยนิกกี้ซียูก็ขออนุญาตเป็นแอดมินนะยังไม่ถ่ายคลิปนะฮะเรารับจ็อบพิเศษวันนี้ เป็นแอดมินให้กับแอดไนแล้วก็ พี่บ่าวไทโซ่นะทุกท่านนะฮะ
ว่าง
เรามาหาลำไพ่พิเศษนะครับ
อืม
โดยการเป็นแอดมินอ้าวผมทำงานนะผมเป็นแอดมินให้เนาะ
เอาสบายเอามือถือเลย บอกอยากทำยาง
เอา ตายแล้วทำดีแล้วยังไม่ว่าไม่ทำดี10 หน
ครับอีกที
ทำพลาดหน่อยเดียวว่าเราเป็นจกใหญ่เลยอะไรลูกพี่แบบนี้
ทำดีทำดีนายได้หน้า
ฮะ เนี่ยอุทิศยังบอกเลย ทำดีลูกพี่ดังทำพังลูกพี่ด่าทำจ้าลูกพี่บ่น นี่ทุกท่านพิจารณาลูกพี่หน่อยจะให้เป็นต่อไหมนี่ โอ้โหนันยำแซ่บ <laughs> คุณทำไปเลยนะ ไม่ใช่กล้องผมนี่กล้องแอดไน
ไม่เป็นไร
ล่าสุดแอดไนก็จะได้คลิปเด็ดแล้วนะฮะนี่นะ
โพธิมาก็กำลังที่จะ ทำโต๊ะ
นี่ฮะ
วางทีวีให้น้องคิดใหม่นะ
เราจะเป็นแอดมินนะฮะเป็นแอดมินวันนี้
สามท่อนนะสามแผ่นนะเพื่อที่จะทำพื้นรองนะคะ
เราจะเป็นแอดมิน
ส่วนพี่นิกแกกินข้าวแซ่บนะพี่น้องนะ
โอ้คือโซนนั่นแท้
มันจะนั่งกินมันที่เดียว
พอได้อยู่ นิดหน่อยอยู่
สวยเอาเนี่ยนี่ได้ปะ
นั่นนี่เลย มันมีสกรูยาวอยู่ยิง นี่นะ
รู้ป่ะ
ได้ยัง
น็อตถึง น็อตยาว
สว่าน อยู่ไหน
สว่านอีก
นี่ไง
เอา
อันนี้ใช้ดีจริงครับผม
ค้อนนี่ยังไม่แกะกล่องเลยนะ
ใช้ดีมากมายนะครับดี
โอ้กินอร่อยเนาะ
ดีไหม อร่อยป่ะเพี้ยนอร่อยกินเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย
อร่อยอร่อย พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วป่ะ เอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม
ครับ
เนี่ย
ขอบคุณโอ้โหกับข้าว
ในก็นะฮะทุกท่านนะทำการ ยิงน็อตนะฮะกับชั้นทีวีนะทุกท่านนะฮะ โอ้ย
โห
ท่านี้ได้ใจมากเลยนะพี่น้อง
เอ้ย ล่าสุดแมวเรากัด
ดูดู
แมวหยอกกัน
เมียหยอกกันเลย
แมวหยอกกันโบ
เขาเรียกความรุนแรงนะไปส่องทำไม
ล่าสุดแมวกัดกัน
รอนักผู้ใด
มันออกก็น่าก็ได้
โอ้ขอบคุณมากครับอาหารครับ
สวยงาม
จังน้อยเอาไว้หันละเดี๋ยวไป
สวย
ฝาซีฝาซี
ปาที่ครับเยอะครับ
เอาใส่ฝาซีไว้
เดี๋ยวมันเตยรัก
ทำไมมีแต่ฝาชี ฝาเนนไม่มีหรือไงแอะแฮ่
อันนี้จะเอาไว้วางทีวีนะผมข้างใน จะไม่มีที่วาง
โอ้
ทีวีของ
แบตหมดบ่แอนไหน <laughs> อย่าบอกนะว่าแบตหมด
ที่จะมีที่วางวางที่วางนะผมให้ยกสูงขึ้นนะครับโอเค
เบิดพอดี
หมดแล้ว
ว้ายตายแล้ว
เสียใจค่ะเพราะนั่นได้ซื้อมาอยู่เห็นไหม
โอ้ย
แบตหมดอีกแล้ว
นะฮะ
ไปเพราะ
เปล่าน้ำเปล่าน้ำ
ก็กินกระเป๋าจะได้โอ้ยดัง อันนี้ดอก
ยิงกันหมอนอกมาเลย
นี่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 พอนี่นี่พอนี่ นี่พอเลย
ไหน
เอาไอ้นี่พลังนี่ เออเดี๋ยวเสมอแล้ว
โอ้สมมติได้เบาเลย
จ้าจ้าจ้า โอ้โหสนิทเลยเดี๋ยวนี่ จบไปในรอดนี่ เดี๋ยวไป เฮ้ยเอาลาก่อน
เดี๋ยวทดสอบความแข็งแรงก่อน
อย่า เฮ้ยเฮ้ย
ความแข็งแรงวางทีวี
พอข้างๆนี่โอ้โอ้โอ้
โชว์ เห็นเห็น
โอ้โห
นี่คือความแข็งแรงของ ชั้นวางทีวี
โอ้โหเคยได้ขนาดนี้
น่าจะแข็งแรง
พี่บ่าวขึ้น
โอ้ยอมขึ้นเร็วเดี๋ยวกลัว
ไหน
โอเค
โอ้พี่บ่าวไม่ขึ้น
นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์
อย่า
ทดสอบผ่าน โอเคพี่ไทโซ่ขึ้นไปอีกพอแล้ว
โอเค เดี๋ยว
เอาไปบ้างทีนี้
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยทดสอบอะไรจะขนาดนั้นนะ
ในลาในลายัง
กระโดด
ลากันเหรอ รถเดียวเหรอ
ฮะ นี่ จะเอาเข้าไปเดี๋ยวค่อยโอ้มีการเอาลิ้นแตะด้วย
พันลิ้นด้วย
มือใหม่มือใหม่
อ่ะก็ เสร็จแล้วนะ FC ขอบคุณครับ
มะม่วงเนี่ยมะม่วงเอาไว้ยังไงนะครับฟาชี